วันนี้นะครับผมก็จะมาถ่ายช่างพรซ่อมล้อแม็กมอเตอร์ไซค์นะครับผม อันนี้พี่เข้ามาจากแถวๆราชพฤกษ์นะไปตกหลุมราชพฤกษ์มาแล้วไม่รู้อยู่พี่อยู่ที่ไหนครับ งานเบรกไม่ใช่นะครับ งานเบรกไม่ใช่นะครับ พี่เขาจะมาซ่อมล้อดุ้งนะครับผม ไหนครั้งนี้ครั้งนี้ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง ข้างนี้นะครับ มันดุ้งดุ้งอย่างหนักนะครับ นี้แสงแดดมันก็จะเป็นมานี้ครับ รถพี่เขาล้อดุ้งมา2ล้อนะครับ มาหาช่างพรที่ร้านนะครับ โทรมาหาช่างพรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ไอ้ที่มันดุ้งมันจะหายไหมนะครับ นี่เป็นตอนขัดตอนล้างนะครับ ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับการดุ้ง เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่พ่นสีนะครับ พี่เขาว่าจะเอาเป็นสีทองนะครับ นี่ขัดเรียบร้อยแล้ว ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าเครื่องอบนะครับผม เข้าเครื่องอบแห้งก่อนนะครับ เข้าเครื่องอบแห้งแล้วก็จะมาพ่นสีเป็นสีทองนะครับ รอดูนะครับว่าถ้าเสร็จมาจะเป็นแบบไหนนะครับ จากขี้เหร่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเครื่องอบกันก่อนนะครับ มาดูล้อนะครับ ล้อที่พ่น สีไว้นะครับ ล้อพ่นสีก็จะเป็นสีทองประมาณนี้นะ มันโดนแดดนะครับผม ก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับ อันนี้ถ้ายังไม่ได้พ่นสีก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ ด่างๆดำๆนะครับ ถ้าพ่นสีมันก็จะดูสวยงามขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราประกอบที่รถอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการทำสีล้อนะครับผม จากสีดำเป็นสีทองนะครับ สีดำเป็นสีทอง
หลายอยู่คนปล่อยหลายอยู่แบบเย็นๆนี่สิได้ของดี
นี่นะครับ ก็จะสวยงาม ตอนแรกเป็นสีดำนะครับผม อันนี้มาทำสีใหม่เป็นสีทองนะครับ นี่เป็นรอยน้ำทั่วไปนะครับ สีทองสีทองนะครับ ล้อมันดุ้งนะครับ เมื่อเช้านี้ครับ เมื่อเช้านี้ล้อมันดุ้ง อันนี้ยังไม่ได้เช็ดเลยนะครับ ยังไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างอะไรเลยนะครับ เป็นน้ำยานะครับ นี่ก็อีกคันหนึ่งครับ วันนี้มีงานอยู่ประมาณ3คันนะครับ คันนี้1คันนะครับผม พี่แก๊ปเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คันที่2นะครับ ลูกปืนแตกนะครับผม มีรอพี่เข้าไปซื้อลูกปืนก่อนครับ นี่ก็จะมาสับล้อนะครับ สับล้อ PCX นะครับ สับล้อ PCX ตัวนี้นะครับ ใส่ชุด แทนชุดล้อเดิมนะครับผม โอเคนะครับ ก็ รถคันนี้เป็นของ มันเจ้ามานี่แล้วจะมายืนคู่รถนะก็เอาเจ้าเป็นนั่น นี่นะครับท่านเจ้าของรถเป็น ยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับ เป็นเด็กปั้นเป็นผู้ใหญ่ปั้นแล้วกันครับเป็นผู้ใหญ่ปั้นของผมเองครับ ปั้นมือใหม่นะครับฝากติดตามช่องแดงยังนะ
หาเลาะ
แด
แดงหาเลาะ
งหาเลาะนะครับผม ในช่อง YouTube นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้สักนิดนะครับ
ติดตามไปเลยครับเด้อ
<laughs> ฝากติดตามด้วยครับเด้อ โอเคนะครับคันนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับสวยไหมครับถูกใจไหมถูกใจบ่
ถูกใจครับถูกใจครับ
ถูกใจลายเนาะ
ครับผม
สีสว่างขึ้นเลยเนาะจากรอดุงบ่ดุงเลยเนาะ
ครับ เห็นของไม้ไปเลยครับ
โอ้ เป็นของใหม่ไปเลย มือหนาจะมาติดเบรกเนาะ
ครับเมื่อไหร่จะมาติดปีกหลัง
โฆษณาเบรกให้หน่อยนะ
ไปทางไหน
ฝากมาติดเบรก ใครสนใจ
ฝากกันมาติดเนี่ยก่อน
ใครสนใจติดเบรก
ใครสนใจติดเบรกหลังครับมาติดเลยนะครับราคาเป็นกันเองครับ
ครับผม
ถึงเลยครับนี่ ของ พี
พีพี วิว
พีพีวิวครับ
ครับแต่ว่าคันนี้ท่านที่พร้อมเนาะ
ครับถ้าได้พร้อมคันนี้ท่านพร้อมเดี๋ยวจังน้อยครับ
โอเคครับผม
บ่โดนครับบ่โดนเกินนอน
<laughs> เราจะมาเจอกันใหม่ข้าวหนาเนาะ
ครับ
โอเคโอเคครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับขอบคุณครับ